สวัสดีคุณผู้ชมเพจ The Standard นะคะ วันนี้เรามาลงพื้นที่นะคะ พร้อมกับคุณอุ๊งอิ๊งนะคะแล้วก็สกเขตคันนายาวของพรรคเพื่อไทยนะคะ โดยวันนี้นะคะเป็นการลงพื้นที่ช่วยสกหาเสียงค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ดีใจที่ได้มา
ได้ไหมคะลูกบ้านค่ะ
อู้บ่จ้างค่ะ
ทักด้านหน้าก่อนค่ะ
เป็นลูกเหลือแต่อู้บ่จ้างนะ
ทักด้านหน้าก่อนค่ะ เดี๋ยวด้านหน้าก่อนค่ะตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ
คน
ด้านหน้า
Hello, nice to see you again.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังลงพื้นที่ติดตามนะคะ คุณอุ๊งอิ๊งนะคะ แล้วก็สก เขตคันนายาวเบอร์ 5 นะคะ ที่ลงพื้นที่ทำภารกิจหาเสียงพบปะพี่น้องประชาชนนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
นานตลอด
เราถ่ายได้เลยเราถ่ายกล้องไหนดี
ถ่ายก่อนไหมถ่ายรูปก่อนไหมคะ
เรามั่งเรามั่งเรามั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าวป้าพาวางหนูป้าพา
นี่
ไม่
เดี๋ยวเราถัดมากันหน่อยดีไหม
เข้าไปตลาดตรงนั้นเหนื่อยไหมเนี่ย
เข้าไปข้างบนหน่อยไหม
ไม่ใช่ถ่ายรูป
กระเถิบขึ้นไปใช่ป่ะ
เพราะว่ารถเขาผ่านเลนไม่ได้
อ๋อโอเค
เดี๋ยวขออนุญาตมูฟขึ้นข้างบนนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการทำภารกิจลงพื้นที่นะคะ ช่วยสกเขตคันนายาวหาเสียงค่ะ โดยมีกำหนดการนะคะตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาค่ะ ที่ตลาดสดนะคะ ก่อนที่จะเดินทางมาต่อตรงนี้เป็นจุดที่ 2 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะ ตลอดทางนะคะก็มีพี่น้องประชาชนมารอ ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มอบดอกไม้พวงมาลัยค่ะ
สบายดี
นี่ฮะนี่พี่สุภาพนี่พี่สุภาพ
พี่สุภาพพี่สุภาพ พี่สุภาพ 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 พี่สุภาพนำเลยครับ
มาทางนี้เลยค่ะมาทางนี้เลย
สำหรับกำหนดการลงพื้นที่หาเสียงนะคะของสก.พรรคเพื่อไทยและทีมนะคะรวมถึงคุณอุ๊งอิ๊งนะคะ ก็จะเริ่มกันตั้งแต่ที่ตลาดสายเนตรเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะ ที่รามอินทรากม.8 ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้าน 900,000 นะคะ เขตคันนายาวค่ะ
แม่ก็จะตายแล้วเวียนหัว
พี่สุภาพพาเดินเลยครับ สุภาพนำเลยครับพี่ นำเลยครับตรงไหนไปเลยครับพี่นำเลยครับ
สวัสดีค่ะนี่เป็น FC พี่เมื่อกี้เลย FC ค่ะขอบคุณค่ะ นี่พี่ด้วยไหม
ให้แม่ไหมให้แม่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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลย
ป้า ระวังระวัง
บอกจะอยากอะไรอยากให้ท่านกลับมาอะไร
อยากให้ท่านกลับมาเป็นสส
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ
เบอร์5นะคะคุณป้าจ้าขอบพระคุณนะคะ
อย่าลืมอย่าลืมจ้ะ
ไปโรงเรียนด้วยนะคะ
บัตรสีชมพูค่ะ สีบัตรด้วย
สีชมพูนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ป้าป้าอ้วนเดี๋ยวไปโรงเรียนนะคะ
เดินตามเข้าไปนี่แหละ
จ้า
เดินตามเรื่อยๆขอบคุณค่ะฝากสกเพื่อไทยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณพี่จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้านะคะ
นะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขาชอบเซลฟี่เขาชอบเซลฟี่ เซลเป็นไหมให้คุณอุ๊งอิ๊งเซ็นให้
ไหนหนึ่งสอง เยอะขึ้น4 3 2
อายุนั่งรออยู่
ใคร
ก็ตรงนี้นะ
สวัสดีครับ ผู้พิการนั่งรออยู่ พี่แม่ผู้สูงอายุนั่งรอ แต่นะไม่แต่ชื่อเขาติดเตียงติดเตียง บ้านนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะคุณอุ๊งอิ๊งนะคะแล้วก็สก ผู้ลงสมัครสกนะคะเขตคันนายาวเบอร์5ค่ะก็กำลังเดินทางเข้าไปพบกับผู้สูงอายุนะคะที่อยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะเพื่อร่วมถ่ายรูปนะคะหลังจากที่ ก็เรียกว่ารอคอยกันมาตั้งแต่เช้านะคะ
ซึ่งเป็นผู้นำของหมู่บ้านของท่านนะครับ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกบ้านที่เดินทางรวมด้วยนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์
รู้แล้วรู้แล้ว
พรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดระยะเวลาอย่างยาวนานครับ
สำหรับกำหนดการวันนี้นะคะก็เป็นการ ลงพื้นที่นะคะช่วยผู้ลงสมัครสกนะคะเขตคณะยาวของพรรคเพื่อไทยหาเสียงค่ะ โดยกำหนดที่ ตลาดช่วงเช้านะคะตั้งแต่7 นาฬิกานะคะ ซึ่งจะสิ้นสุดนะคะในเวลาประมาณ 9 นาฬิกาค่ะ
เดี๋ยว ไปบอกทำเตรียมตัว
วันนี้คนรอเยอะเลยไหมคะ
วันนี้เหรอคะแหมแอบพลาดนะ แซวแซวรอเยอะเลยค่ะดีใจมากแต่บอกที่ป้าไปทุกที่เนี่ยแบบ ทุกคนต้อนรับดีมากเพราะว่าสกลงพื้นที่บ่อยเนาะสกเขาใส่ใจอะแต่จริงๆพรรคเพื่อไทยทำเต็มที่มากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เมื่อสักครู่นี้นะคะคุณอุ๊งอิ๊งก็ให้สัมภาษณ์เรานะคะว่าได้เสียงตอบรับที่ดีตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ ก็มีประชาชนมารอให้กำลังใจค่ะ
อยากมีอะไรจะพูดไหมคะ แล้วก็จะฝากลูกด้วยช่วยเลือกเบอร์5เราหน่อยนะ ทิ้งไม่ได้นะเพราะว่าของเราต้องเบอร์5ถ่ายรูปด้วยกันกันก็ได้ค่ะ
เรากล้อง
ค่ะแก้ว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 
กล้องนี้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูส่งให้ค่ะ เดี๋ยวส่งให้ประธาน
ขอบคุณนะคะ
รถใหญ่อย่าเพิ่งถอยออกมานะรถใหญ่แป๊บนึงแป๊บนึงรถใหญ่นะคะ
ได้เลยค่ะ
คุณก้อยคุณก้อยคุณก้อยเข้าไป
อิงถือให้อิงยื่นให้ ก็เห็นไหม ทุกคนเห็นเนาะหนึ่งสองสาม อีกทีนะคะหนึ่งสอง นี่ ติดเปล่าเอาติดแล้วติดแล้วโอเค กูกดแล้วไม่ติด จะงอนหนูที่หลัง
ไปยาวๆเลยเนาะ
ตามค่ะ
ต่อเนื่องไหมคะภารกิจ
อะไรนะคะ
ภารกิจนี้ต่อเนื่องเลยไหมคะ
ต่อเนื่องค่ะช่วงนี้ก็ช่วยสกเนาะแบบไปให้ได้เยอะที่สุด ที่บอกอยากช่วยอยากช่วย ไม่รู้ช่วยได้แค่ไหนนะ
หลังนี้หลังนี้หลังนี้ทักทาย
คุณอุ๊งอิ๊งเองนะคะก็พยายามทักทายนะคะให้ได้ แทบทุกบ้านในซอยนี้นะคะ
อยากได้หนึ่งโรงพยาบาลอ่ะบอกคุณอุ๊งอิ๊งเลยว่าอยากให้ทำอะไร
โทษนะคะ
ไปรอเลย เสียเพราะโควิด
อยากให้พวกคุณดูแลตรงนี้เยอะๆเพราะว่าคนที่สูญเสีย มันหนักมาก จ้าขอให้คุณบริหารต่อไปนะแค่นี้กำลังใจจ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
น่ารัก ขาวจั๊วเลยแมวเหมียวน้อย
สามีป้าเสียด้วยโควิดป้าก็ได้เขาเป็นเพื่อน ขอบคุณมากค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ นี่ไงคะ คุยอยู่ตั้งนาน หน้าเหมือนค่ะหน้าเหมือนเลยแมสเลยก่อน
ไม่ตัวน้อยอ่ะ
อ๋อ
ในรูปป้าว่าตัวใหญ่กว่านี้
อ๋อพี่ถ่ายยังไงหนูตัวใหญ่นะ
สวยจริง
แซวแซว
สวยกว่า
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ชอบอ่ะเหตุการณ์คลิป
ถ่ายข้างหน้าถ่ายข้างหน้า
ระวังระวัง
เห็นไหมเอ่ย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวคันนายาวดิฉันก้อยชยาดาพิพัฒน์ภูมิประเทศ
ขอบคุณค่ะได้เนาะ
ไปด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยค่ะ
ไปเลยค่ะยาว
ยาวเลยยาวเลยไปท้ายซอยเลยนะคะ
โอเคไปเลย
หลังจากนี้นะคะก็จะเป็นการ เดินไปเรื่อยๆแล้วนะคะ
ดาบเลยดาบครับวันนี้เป็นการเคาะประตูบ้านถือว่าครั้งแรกเลยเดินเคาะประตู
ครั้งแรกค่ะครั้งแรก แต่ว่า ตื่นเต้นสนุกสนุกแล้วก็แบบว่าเกรงใจนิดนึง
สวัสดีครับ
ฝากสกเบอร์5ด้วยนะคะ
พวกเรากลับเลย แล้วมีอะไรจะพูดส่วนตัวกับท่านไหมคะ วันนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นพิธีกรภาคสนามแซวแซว ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่จ้า
เดี๋ยวเชิญบ้านหลังนั้นหน่อยมารอตั้งแต่7 โมง
อ๋อโอ้โหโอเค
เดี๋ยวเขาจะเคือง
ก็พอถ่ายแล้วมากเลย
ใครเขาก็อยากอยู่ใกล้นี่ไงเขาอยู่รออยู่เขาก็ไม่เคยเจอ
หนู ATK ทุกวันเลยนะ
เออนะ
สวัสดีค่ะ โอ้บอกให้มารอตั้งแต่7 โมง
สวัสดีค่ะพี่ ปกติตื่นสายน่าจะอยากเจอขอบคุณค่ะเบอร์5ด้วยนะ
ค่ะโหดีใจ ได้เจอเลยมาเจอถึงบ้านเลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่จ้าสวัสดีค่ะ เบอร์5ขอบพระคุณค่ะ
นี่อยู่ตรงข้ามเลยค่ะ
ไปก่อนนะคะ ฝากสกเนาะ
ช่วยกันเยอะๆช่วยกันเยอะ
ได้ไม่ได้ก็คุณต้องช่วยแหละ
ๆขอบคุณช่วยกันช่วยกันเยอะๆจ้า
ไปตรงไปตรงไปตรง
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นให้เจ้าถิ่นนำ
ไปเลย
ทานหมู่บ้านต้องนำ
เลี้ยวผิด
ถ่ายไหนเนี่ย มาคุณดาวมาสิมามัวถ่ายทำไมนู่นน่ะถ่ายให้เลย
โอเค
โอเคนะคะยาวๆไปนะคะพี่
สวัสดีค่ะ
รู้จักพี่ไหมเนี่ย รู้จักพี่เนี่ย
อยากเจออยากเจอ
ลุงตู่ 9 ขวบรู้จักพี่จากไหน น่ารักก็ไปยิ้มไปด้วย